Swiftie แชร์โมเมนต์ของลิซ่าในคอนเสิร์ต Taylor Swift ที่สิงคโปร์ว่าเธอเข้าถึงง่าย การปรากฏตัวของลิซ่าหรือลลิษามโนบาล สมาชิกวง BLACKPINK ศิลปิน K-POP ระดับโลกในคอนเสิร์ต The Eras Tour ของ Taylor Swift ศิลปินสาวระดับซุปเปอร์สตาร์ ได้จัดแสดงคอนเสิร์ตขึ้น ณ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับทั้งสองฝั่งเป็นอย่างมาก และการปรากฏตัวของลิซ่าในคอนเสิร์ตที่หลายๆคนรอคอย ก็ยิ่งเพิ่มกระแสฮอตให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เธอเข้าร่วมเทรนด์ระหว่างการชมคอนเสิร์ต The Eras Tour ทำให้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ และกำลังถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้ ซึ่งการไปชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ลิซ่าไม่ได้ไปเพียงลำพัง แต่เธอไปพร้อมกับเพื่อนๆ และศิลปิน K-POP อย่างสอนจากวง ซี แอล ซี และการปรากฏตัวของลิซ่าและเพื่อนๆของเธอได้สร้างความสุขให้กับแฟนๆ ที่ต่างรอคอยที่จะเห็นศิลปินระดับโลกมาสนุกสนานไปด้วยกัน นอกจากนี้ลิซ่า BLACKPINK และสอน ซี แอล ซี ยังได้มีโอกาสพูดคุยกับซาบรีนา คาร์เพนเตอร์ นักร้องและนักแสดงชาวอเมริกัน ซึ่งพวกเธอเป็นแขก วี ไอ พี สุดพิเศษของ Taylor Swift โมเมนต์เหล่านี้ยิ่งเติมเต็มความทรงจำมิตรภาพ อันแสนพิเศษในค่ำคืนที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้มีภาพบางส่วนในคอนเสิร์ต The Eras Tour ที่สิงคโปร์ โดยพวกเธอได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับ และยิ่งไปกว่านั้น แฟนๆ ยังประทับใจในตัวลิซ่า เมื่อเธอเข้าร่วมเทรนด์ Swiftie ที่กำลังเป็นกระแส ด้วยการแลกเปลี่ยนและมอบกำไลข้อมือ มิตรภาพที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเนื้อเพลงของ Taylor Swift และในระหว่างการชมคอนเสิร์ต Blink และ Swiftie ผู้โชคดีได้มีโอกาสมอบกำไลมิตรภาพนี้ของตัวเองให้กับลิซ่า ซึ่งถือเป็นประเพณีอันล้ำค่า และมากไปกว่านั้น ลิซ่ายังได้เข้าร่วมเทรนนี้ด้วยความกระตือรือร้น ไม่เพียงแสดงถึงความผูกพันกับแฟนๆเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงบุคลิกที่อบอุ่น และเป็นกันเองของเธออีกด้วย โดยมีแฟนคลับออกมาแชร์โมเมนต์น่ารักของลิซ่าผ่านทางโลกออนไลน์ว่า เธอน่ารักมากๆเลย ลิซ่านี่เป็นศิลปินที่ติดดิน และเข้าถึงได้ง่ายสุดๆ เธอเป็นแฟนคลับเหมือนกันนะเนี่ย รักเธอมากๆนะ ลิซ่า เธอเป็นคนน่ารักที่สุด และภาพลักษณ์ของเธอเป็นเด็กสาวที่บริสุทธิ์ตามวัยของเธอ รักเธอนะ กำไลมิตรภาพเป็นไอเดียที่ดีและเจ๋งสุดๆ มันทำให้ทุกคนได้เจอเพื่อนใหม่ๆ โดยไม่คำนึงว่าคนนั้นเป็นศิลปินและอีกคนเป็นแฟนคลับ เพราะในช่วงเวลาที่ทุกคนเข้าไปชมคอนเสิร์ตของ TAYLOR SWIFT ทุกคนกลายเป็นเพื่อนกัน การที่มีศิลปินสามารถเชื่อมโยงกับแฟนๆในพื้นที่สาธารณะ ระหว่างการชมคอนเสิร์ตเป็นอะไรที่พิเศษเสมอ และท่าทางของลิซ่าคงมีค่ามากสำหรับบิง ผู้โชคดีคนนั้นที่กำลังชมคอนเสิร์ต The Eras Tour ของ TAYLOR SWIFT ที่สิงคโปร์ ทั้งนี้ลิซ่ายังเป็นแฟนคลับตัวยงของ TAYLOR SWIFT หลังจากที่คอนเสิร์ตเสร็จสิ้น เธอได้มีโอกาสถ่ายรูปร่วมกับศิลปินที่เธอชื่นชอบ ซึ่งภาพที่ปล่อยออกมาทาง อินสตาแกรม ทำเอาแฟนๆต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นศิลปินระดับท็อปของโลกถ่ายรูปร่วมกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ